สวัสดีครับ กลับมาพบเจอกันอีกรอบหลังจากห่างหายไปนานนะครับ วันนี้ อีกสักรอบหนึ่งสำหรับการ แกะ กล่องนะครับพัสดุ จาก วังบูรพา รอบนี้นะครับจะมาดูกันว่า เป็นอะไร สมกับที่ ผมเองก็รอคอยตัวนี้มาเป็น ปีนะครับ กว่าจะได้ ของมาถึงบ้านแล้วก็กระบวนการขั้นตอนต่างๆ ฉีกกันไปเลย ชั้นที่สอง ตื่นเต้น สำหรับ หลายท่านนะครับ แน่นหนามาก ขึ้นมา <coughs> แน่แน่ เม็ดโตโต เป็นของแถมนะครับ สิบสอง เราจะทายกันถูกหรือยังครับ กล่องสีน้ำเงิน เขียนคำว่า Colt C O L T ดูของกันก่อน ห้างหุ้นส่วนจำกัด ปืน ครับ หนังสือคู่ปืน นายวันวันเลย ซองพวกนอก เฮ้ยซองพวกใน อะไรเอ่ย แส้ ล้างปืนครับ ผ้าชมัว ปึ๊บ อ๋อกันกระแทก กันกระแทก รอ ศูนย์ศูนย์เจ็ด หมดหนึ่งกล่อง ทีนี้ ตัวนี้ ห่อน้ำมัน นี่เลยครับ โค Government Model นะครับ จุดสี่ห้า magazine หนึ่ง สองเป็นสีขาวแถม เกียร์ล็อกนะครับ ป้าย มือ ห่อเอกสาร รับประกัน กันออย คู่มือ Safety Flag Piston Plug นะครับ ชื่อมัน กับกระบอกนี้ โอจุดสี่ห้า เป็น โมเดล ซีรีส์เจ็ดสิบ ดูกันใกล้ๆนะครับ อันนี้คือเป็นสภาพมาถึงนะครับ ยังไม่ได้เช็ดคราบน้ำมันนะครับ ตัวนี้ระบุนะครับจะเป็น Colt Government Model Mark โฟร์ นะครับ ซีรีส์เจ็ดสิบ โมเดล นะครับ ซึ่งนะครับทำทรง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ซีรีส์เจ็ดสิบ นะครับ แต่เป็นปืนทำใหม่นะครับ ด้ามไม้นะครับ จะไม่มีโลโก้โค้ที่ตรงกลางด้ามประกับนะครับ ลำกล้องตัวนี้นะครับ จะเป็นลำกล้อง National Match นะครับ สีจะเป็นสี สแตนเลสสี อา ครับ ซึ่งก็เป็นตัวปรับปรุงต่อเนื่องมาของตัว Reproduction นะครับ ตัวแรกที่ดูนะครับ ลำกล้องจะเป็นสีดำ แต่ส่วนตัวนี้นะครับ ใส่ลำกล้อง National Match มาให้นะครับ ส่วน detail ลึกๆนะครับ มีหลายๆท่านนะครับที่รีวิวเอาไว้อย่างละเอียด นี่ผมก็ไม่ขอกล่าวถึงแล้วกันนะครับ ข้อมูลอย่างละเอียดดูโดยรวมนะครับ อันนี้ก็เป็นสภาพนะครับที่เพิ่งมาถึงนะครับ กับไม้นะครับ สเปคอย่างอื่นก็เหมือนซีรีส์เจ็ดสิบนะครับ หลัง checker หน้าไม่มีนะครับ ปลดแม็กสีดำนะครับ โอเคครับ หลังจาก ได้มานะครับ ไม้ ประกับเดิมนะครับ จะเป็นไม้รถบูดสีสีไม้แบบนี้ นะครับ ก็ เพื่อความแตกต่างนะครับ ก็ได้ สั่งนะครับเป็นด้าม งานไทยทำนะครับ จากช่าง ในเฟซ ก็สั่งเป็นสีดำนะครับ เพื่อจะได้กลืนกับตัวปืนก็จะมาลองดูนะครับว่ามัน ดำ ทั้งกระบอกนะครับ กับประกับสีไม้ ครับเดี๋ยวก็ลองไปยิงดูก่อนครับว่ามันจะจับ ถนัดมือเหมือนกันไหม ครับ ก็ จริงๆความรู้สึกมันก็ สวยทั้งสองแบบนะครับ แบบดำมืด ทั้งกระบอกแบบนี้ก็ สวยเข้มขลังดีนะครับ หรือจะเป็นดำตลับตัดกับ สีไม้ มันก็ดู สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็เป็น แนวทางส่วนอย่างอื่นนะครับ ก็เดี๋ยวทดลองใช้งานอะไรดูก่อนนะครับ ปรับแต่งเพิ่มเติมก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีเรื่องของการยิงนะครับ ส่วนสำหรับที่บอกไปนะครับ ข้อมูลเบื้องต้น นะครับ ถ้าเชิงลึกนะครับ มีหลายๆช่องที่เขา รีวิวไว้ได้ดีมากนะครับ ก็สรุปก็คือตัวนี้ก็ความรู้สึกกับที่ได้มานะครับ คนที่อยากจะสะสม นะครับสำหรับจุดสี่ห้า ทรง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง สไตล์นะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง โมเดล ก็ถือว่าเป็นจุดที่ลงตัวนะครับ ราคาก็ถือว่าเป็นน่าจะ เกือบเกือบต่ำสุดของโค้จุดสี่ห้าใน ยุคสมัยนี้นะครับ และก็เป็นลักษณะของย้อนยุคนะครับมาผลิตใหม่ ซึ่ง ที่ผม ได้หาข้อมูลก่อนที่จะซื้อปืนกระบอกนี้นะครับ ก็เจอ พวกมือสอง นะครับที่เป็นซีรีส์เจ็ดสิบ ราคาอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้า สิบ เค นะครับ ก็ซีรีส์แปดสิบ ก็อยู่ที่ประมาณ แปด สิบ เค นิดๆนะครับ ส่วนถ้าเป็นสมัยใหม่มาเลยพวก Stainless Gold Cup นะครับ หรือว่า Competition นะครับ ซึ่งถ้าเป็นปืนใหม่ก็ราคาก็จะ สูงกว่าตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ถือว่าเป็นทางเลือกนะครับสำหรับคนที่ต้องการหาทรง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง แบบ original แต่ ไม่ได้ซื้อ หามือสองหรือหามือสองไม่ได้นะครับ หรือว่าดูราคาแล้วกับมือสองก็ห่างกันนิดนึง นะครับ ก็ ลองดูนะครับบอกว่าเป็นทางเลือก น้ำหนักโดยประมาณนะครับ ตัวนี้ก็ที่ตามสเปคมัน สามสิบห้า ออน ก็ตีเป็นกิโลกรัมก็ประมาณ ศูนย์จุดเก้าเก้า เกือบเกือบหนึ่งกิโลนะครับ แต่ไม่ได้ไม่ได้ชั่งจริงนะครับ พอดีไม่มีตาชั่ง ไม้โรสวูดนะครับ แม็กมีสองอัน สีดำกับเป็นสแตนเลสนะครับ อ๋อ สีดำอยู่นี่ครับ สแตนเลสกับสีดำครับ ที่ลองเบื้องต้นนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ถ้าเป็น อ่า แม็กนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ต้องกดตัวปลดแม็กเพื่อจะดันส่ง มันจะเบากว่ากับดันไปนะครับ ปลดออก ส่วนตัวสแตนเลสก็เหมือนกันนะครับ ถ้ากดเฉยๆมันจะติดแข็งๆนะครับ ถ้ากดตัวปลดแม็กจะเข้า อันนี้ก็เพิ่งครั้งแรกเหมือนกันน่าลองนะครับ ไม่เคยสังเกต ดึงสไลด์นะครับ อ่า มีสองลักษณะคือขึ้นนกก่อนนะครับ อันนี้เช็คแล้วเมื่อกี้นะครับ กระสุนไม่มีนะครับ ขึ้นนก ดึงสไลด์ครับ ความรู้สึกมันจะเบานะครับ กลับขึ้นเลยทั้งนกมันจะหนักนะครับ ได้ไหมได้นะครับ แต่ว่ามันหนักในครั้งแรกนะครับ และก็การลดนกนะครับ ปกติถ้าคนถนัดมือเดียวนะครับ ลดนะครับ กดนกไม่ได้นะครับ เซฟตี้ด้านหลังมือนะครับ เพราะฉะนั้นต้องสองมือนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็โค้จุดสี่ห้านะครับ ซีรีส์เจ็ดสิบนะครับ ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวทดลองยิงแล้วก็มาคุยกันอีกทีครับ